เอาสีขาวก่อนนะคะ ดมกลิ่นก่อน กลิ่นแรงมากจ้ะ <laughs> แต่ถ้าไปเปิดในรถนะคะ ไปเปิดในรถที่เมืองไทยนะคะ พี่น้องคะทุกคนคงคิดว่ากลิ่นนั้นล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าคล้ายคลึงกันเหลือเกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเวลา6:30นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ มาขายของเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ยังอุตส่าห์ สนับสนุนรับชมคลิปวิดีโอขายของอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขายของที่วนไปวนมาเก่าๆเดิมๆอยู่ แต่ท่านผู้ชมก็ยังให้กำลังใจยายไหมอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านจากใจจริงเลยค่ะ พี่น้องคะเคยเห็นต้นไม้มีรูไหมคะ <laughs> เคยเห็นแต่นามีรู วันนี้มีต้นไม้มีรูด้วยค่ะ ไม่รูอะไร มันสูงนะคะยายไหมมองไม่เห็นเดี๋ยวท่านผู้ชมดูให้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะส่องกล้องเข้าไป รูอะไรคะเห็นไหม มีอะไรอยู่ข้างในไหมคะ ยังไม่มองไม่เห็น เห็นไหมคะ <laughs> มีงูหรือเปล่า <laughs> รูเบ้อเร่อเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักตอน 11 โมงนะคะ มีทั้งลมมีทั้งฝนค่ะ ไอ้บุญเถอไม่อยากให้ยายไหมมาหรอกค่ะ แต่ว่ายายไหมอยากมาค่ะพี่น้องค่ะ Bonjour. อากาศไม่ค่อยดี แต่ยายไหมก็ได้เตรียมอาหารมาขายน้อยกว่าปกติค่ะ วันนี้ภาพอาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ อีกฝนจะตกประมาณ 11 โมงนะคะยายไหมก็เลยเอาร่มลงมาต่ำหน่อยนะคะ ก็เลยมืดไปกันใหญ่ค่ะ ไม่มีแสงเลยค่ะ เสาเหล็กนี้ก็คือยึดร่มไว้นะคะ เวลาฝนตกลมแรงร่มก็จะได้ไม่ปลิวค่ะ นี่ค่ะ ยึดไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนดำๆนี่ก็คือหินหนัก 15 กิโลนะคะขา แล้วก็สองขาตรงนี้ค่ะ Coucou, ça va? Ah, je suis contente, tu es là.
Oui, oh, merci, c'est gentil. <laughs> C'est gentil tout plein. Si, il va pleuvoir. Hein.
Il va pleuvoir. Oh là là.
Ouais, je mange la pluie, on verra bien.
C'est pas ça. Merci. Oh, voilà, c'est bien.
Les beignets, il n'y en a pas encore pour le moment.
Oui, il y a déjà, madame, là.
Ouais, vous m'en donnez quatre.
Bonjour.
Tu pourras me garder, j'ai pas de sous. Mais...
Oui, pas de problème. Combien tu veux?
Ah, toujours pareil, pour 10 euros.
D'accord, merci.
C'est Gilles qui me prête les sous parce que j'ai pas de sous.
Oui. Ah.
Oh, quelle équipe!
Merci ขอบคุณค่ะ Merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Oh, quelle équipe!
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
Ça va. Ça va ดีไหม
สบายดีค่ะ Il va pleuvoir aujourd'hui, non?
Oui, vers entre 11h et 14h.
Ouh là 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 là.
Le vent il est en route à tomber, on va y avoir.
Je sais pas.
Prochain coup, je prends un poulet pad thaï.
Oui, d'accord, pas problème.
Avec เผ็ดไหม hein.
Oui. เผ็ดไหมไม่เผ็ด
Non, เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด Bonjour.
Aurélie, donc avant que le vent m'emporte mon parmesan.
Oui.
Allez. Toujours aux légumes, ça?
Légumes combien?
Légumes, allez, légumes, légumes.
Ouais. Combien, s'il te plaît?
6, 5. Ça tu viens à quelle heure, toi?
Merci, merci ขอบคุณค่ะ
Merci, au revoir.
Au revoir. Bonjour. Vous allez bien? Oui, ça va, ça va, merci. Oui. <laughs> Il va pleuvoir aujourd'hui, hein?
C'est
<laughs> Oui.
Allez, bonne journée.
Merci, vous aussi, au revoir. สีเหลืองสดใสน่ารับประทานมากเลยค่ะ อ๋อ toi encore? พี่น้องคะไปหาซื้อผลไม้ก่อนค่ะ ก่อนที่ฝนจะตกค่ะ ฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะ ทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ ทางนู้น <laughs> ไปค่ะไปค่ะ เอาอะไรไหมเดี๋ยวยายไหมจ่ายให้ <laughs> นี่ กระเป๋าก่อน หลุยส์วิกตองค่ะ <laughs> ซื้อมาจากเมืองไทย ชื่อ อ๋อมือล่องออกแล้วค่ะ มือล่องมาขายแล้ว หน่อไม้ฝรั่งค่ะ โลละ 10.90 นะคะ เหมือนเดิมค่ะสะระแหน่ค่ะ ชอบมาก พริกเผ็ดดี เอาไปจี่กินเล่นค่ะ จ้ะพี่น้องจ๋า ลมกำลังจะมาจ้ะ เดี๋ยวไอ้บุญเถิงก็บอกว่าฉันบอกแล้วว่าไม่ให้คุณไป <laughs> แต่ยายไหมก็ฝืนมาเองล่ะค่ะ เพราะว่า ลูกค้าได้สั่งอาหารยายไหมไว้นะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ไม่มาก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว มันก็ผ่านพ้นไปค่ะพี่น้องค่ะ ความลำบากมันไม่ได้อยู่ติดตัวเราตลอดไปหรอกค่ะ ลำบากตอนเช้าแล้วช่วงบ่ายเราก็สบายเอาก็เล่นรักกันไกลยังไหมพี่ใส โอ้ยกันไกลอยู่สาย อ๋ออยู่นี่โอ้ย อยู่นี่ก็ไม่บอกเนาะ หลอกให้กันหาตั้งนาน
Ça?
เฮ้ยสวัสดีค่ะ Vous allez bien?
Ben ça va, on est un peu quelques jours à vivre.
Oui, ça fait longtemps hein?
J'ai perdu le numéro de Pascal. Quand est-ce qu'il prend sa retraite?
Il a déjà pris la retraite depuis un an.
Ah d'accord, ben oui. Mais lui, on a le même âge.
Ah oui, d'accord.
Mais lui, il a commencé avant moi, travaillé avant moi, lui.
Et toi, l'année prochaine?
Ben 2 ans, je fais encore.
Oh,
Je vais noter son numéro. Là.
Je vais faire pour toi parce que <laughs> c'est compliqué.
Ah ben vas-y, tiens. Vas-y, vas-y, écris-moi le. J'ai déjà mis 06.
Pardon.
Ça va. Parfait. Merci beaucoup. Alors attends, j'ai
Combien le nem aujourd'hui, s'il vous plaît?
12.
Oui,
6 au poulet et 6 à la crevette.
D'accord. Ça va bien? Ça va?
Oui, ça va bien, vous, madame?
<laughs> Oui, ça va, merci. Merci, ขอบคุณค่ะ
Merci.
Merci, bonne journée, au revoir. Une baguette.
Bon, mais tu fais une grosse bise au Pascal et à la petite aussi, hein, la petite fille.
Oui, merci, bon week-end.
Ciao, merci, à bientôt.
Merci, merci, ขอบคุณค่ะ au revoir. Bonjour.
ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมยายไหมไม่ซื้อรถแบบกามิยองมาใส่ของมาขายนะคะ คือถ้าเกิดเรามีรถนะคะ พี่น้องคะเราจะไม่ได้ที่เดิมนะคะ เราจะไปอยู่ตรงที่เหมาะสำหรับ รถกามิยองขายของนะคะ อาจจะเกะกะร้านข้างๆนะคะ เพราะยายไหมไม่ได้ขายทุกวันนะคะ ขายเฉพาะวันเสาร์ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านที่เป็นห่วงยายไหมนะคะ ว่ากลัวจะยกของเหนื่อยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
Et bonjour.
Bonjour monsieur สบายดีไหมคะสวัสดี
Oh ouais, il faut le dire vite.
สวัสดีสวัสดีค่ะ นี่ Avant il pleuve.
Avant qu'il pleuve, je me dépêche.
Avant il pleuve.
Allez. Merci. Et merci.
Merci ขอบคุณค่ะ monsieur
Bon week-end, vous aussi.
ค่ะขอบคุณมากค่ะ Merci ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ผ้ากันเปื้อนยายไหมมีถุงด้วยนะคะแล้วมีกระเป๋า <laughs> มีถุงค่ะนะ มีกระเป๋ายายไหมก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ
Bonjour.
โอ้ชื่อสวัสดีค่ะ
Vous avez des nems à la crevette, oui.
Nem à la crevette. Combien s'il vous plaît?
Donne-moi deux. C'est combien les nems à la crevette? Ça veut dire? Faut pas les, s'il vous plaît.
Service. Merci beaucoup.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Très bien. สวัสดีค่ะ Ça va bien, merci.
Allez, espérons qu'il pleuve pas, hein.
Ah oui, j'espère. Ça va? Ça va?
Bonjour,
Oui, ça va, ça va, merci.
la famille, la petite, c'est comme ça.
Oui, ça va, c'est petit, oui.
Grandit, hein. Oui.
วันนี้ได้นั่งค่ะพี่น้องค่ะ ลูกค้าไม่เยอะค่ะ เพราะว่า ประมาณสัก 11 โมง 11 โมงเที่ยงฝนจะตกค่ะ ฟ้ามืดครึ้มแล้วก็มีลมหน่อยๆค่ะ ลูกค้าเอ้ยรีบมานะคะ ลูกค้าฝนจะตกแล้ว ของอร่อยอร่อยต้องแวะร้านนี้เลยนะคะ ยายไหมไปได้ชีสมาหลายรสชาติเลยค่ะพี่น้องคะแล้วยายไหมจะใส่ถาดให้ดูนะคะ ถามว่าชีสนมแพะกับชีสนมวัวอันไหนอร่อยกว่ากัน ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นฉุนๆกลิ่น ภาษาอีสานเรียกว่ากลิ่นเงียดๆนะคะ พี่น้องคะก็ชอบนมวัวนะคะ ส่วนยายไหมชอบทั้งสองแบบค่ะ เอาสีขาวก่อนนะคะ ดมกลิ่นก่อน กลิ่นแรงมากจ้ะ <laughs> แต่ถ้าไปเปิดในรถนะคะ ไปเปิดในรถที่เมืองไทยนะคะ พี่น้องคะทุกคนคงคิดว่ากลิ่นนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าคล้ายคลึงกันเหลือเกิน เอาลงวิธีการชิมก็ง่ายๆค่ะ อ้าปาก แล้วก็กัด จืดๆค่ะ มีความจืดๆ ไม่มีรสเค็ม เฟื่อนๆหน่อยนึงค่ะ ถ้าใครกินครั้งแรกครั้งสองเนี่ยไม่ชอบแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ต้องกินบ่อยๆ ต้องรับประทานบ่อยๆ ถึงจะชอบค่ะ ออกมันๆ ต้องรับประทานกับขนมปัง ไม่มีรสชาติ มีแต่รสชาติจืดๆค่ะ ถ้าที่เมืองไทยมีชีสขายนะคะ พี่น้องค่ะ ยายไหมคิดว่าค้าแม่ขายก็ต้องดัดแปลงเป็นชีสรสต้มยำ ชีสรสบาร์บีคิว ชีสรสนู่นรสนี่นะคะ เพราะว่า ไอเดียการทำอาหารของชาวไทยเรานะคะ ไม่แพ้ชาติไหนในโลก สวัสดีค่ะมาดาม Vous allez bien?
Baciando mi dicevi t'amo tanto, sarò per te la donna più sincera. Poi se ne andò senza rimpianto.
การชิมชีสสีดำนะคะ ข้างนอกดูไม่สวยนะคะ แต่ข้างในสวยมากค่ะ เนื้อนวลเนื้อเนียน เหมือนแป้งเลยค่ะ ขาวงาม ขาวผ่องปันยองใย ชิมค่ะ ก็มันมีรสชาติ ทำไมเขาไม่หยอกเกลือลงไปสักหน่อยคะ จะได้มีความนัว จืดค่ะ มีความมันของนม มีกลิ่นสาบเหมือนเดิมค่ะ กลิ่นสาบนมแพะนะคะ พี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชินก็จะรับประทานไม่ได้นะคะ เพราะมันมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ จืดๆแล้วก็มีความเฟื่อนๆคล้ายๆกับตัวนั้นแหละค่ะ พอละ เก็บไว้ให้ไอ้บุญเถิง ไอ้บุญเถิงแกชอบกินอยู่จ้ะ
Costume, je n'ai plus rien. J'ai acheté chez Celio là un costume. Le dernier costume que j'ai mis, c'était en 71 pour mon mariage.
<laughs>
Ah, ouais, avec, il a fallu tout acheter.
Vous pouvez prendre les photos pour sur le
Ouais.
Oui, oui.
Beau costume, on dirait un prince.
Oui.
Ah oui, c'est vrai, c'est pas mal. Oui, c'est pas le même, ils ont décalé.